สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องว่าสุขสุขคนนะจ้า ไปพี่น้องเดี๋ยวน้องฟ้าสิพาพี่น้องลงตลาด อีกแล้ววันนี้วันตลาด เอ้ยเฮาเบิ่งดูตลาดสิคึกคืนอยู่บ่ หรือว่าเขาเจ้าซื้อแล้วก็เมื่อเบิดแหละ มื้อนี้มาหลายคนพี่น้องเอ้ย หลายถึงเด็กๆเด้ วันนี้ลงตลาดกับอาดาว โอ้ยย่างบ่ท่ากันเลยเนาะ เดินไม่รอกันเลยอ่ะ อืม มื้อนี้ก็เจ้าก็สิลง ขายตะเวนนะพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
ก็เจ้าก็สิลงมาขายแต่แต่ เก้าโมงพู้นบ่ เพราะว่ามื้อนี้เป็น มื้ออื่นเป็นบุญพี่น้องเอ้ย ก็เจ้าก็สิมาขาย มาขายไวแหน่ แล้วก็คนก็มาซื้อ แต่น้องฟ้าบ่ได้ลงมาตอนนั้น ใส่ว่าไอ้ไผ่ใส่วะ ไปหาไอ้ไผ่ปะ นี่ลงมากับอาดาว อุ้ยดอกไม้ เดี๋ยวมาก็อืมดอกไม้ ใส่แม่ค้าขายหยังแหน่เลย แม่ค้าก็เบิ่งแต่โทรศัพท์
อ้าวมันบ่ได้ขายเนาะ โอ้มาตะวันลงมาค่ะเสด็จจี้บ่ ฮะ เจจี้บ่
อยากไปเดี๋ยวนี้นะจับแขนก็บ่อยู่
อ้ายกินปลา
เขาโกกับคนขายหลายหลาย เอานะแม่ เอาให้พ่อเงิน
สิบพัน สิบสี่พัน
ที่สามหนึ่ง สบายดีป่าลุง
ลงมาซื้อ
ต้นใจ
ให้เราใส่ถุงยางให้ไป มื้อเฮือนจั่งกินไป ใส่ถุงยางให้นะ เอามาบ่วงนะ เดี๋ยวมันเหี่ย
ถ้าแบบเออ
ฮะ
ถ้าแบบเออ
เฮาสะเออ อืม ไป
ไป ไปทางไหน
ผู้ไปหาสาวไผ่ผู้ไป เออมีลูกพับ อบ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 กบกบ
ฟ้าพี่โก
กินอยู่ กบกบ
อบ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  หัวได้ป่ะเออ
<laughs> คนหลายอยู่บ่
หลายอยู่ห่วย
เออ เขาเจ้าซื้อเมื่อเบิดขึ้นเมื่อเบิดแล้วเนาะ
ยังยังบ่ทันเลยมาตะเวนตะเวน เอาซื้อได้บางไม้บางตอกได้บางปีนบ่คือกันปีนี้มันบ่คือกัน แม่น เก่งมันดีตลาดมันมีใส่มีแห่งนี้ เออ ของหลอกมา
<laughs> ไป
ไปด้วยไอ้
เนี่ยใส่ถุงนะ
ลุงไว้นะลุง
ถั่วถั่วอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเจ้าไหนของเราขาด อืมปลาดุก
ฮะตา
ปลาดุก
นอน
นอน ดักแด้
รักได้ปะอันนี้เขาเขาเขาเขียว ก็ดีเต้นใจจ้านอน
อย่าจับอย่าจับทุทีบอย่าจับของเพิ่น
นอนเอาไปกินอะไร
โอ้ย ไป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 
เอาไปกินเลยเอาไปกินบ่ได้เอาไปกินบ่ได้
เมื่อบ่จ้า
เมื่อจ้าบ่ซื้อเบิดแล้วบ่
ซื้อซื้อมีเบิดเลยเด้
ไป
บักไม้กัน
โอ้บ่ให้จับอยู่นะ
บักไม้กับลุงเปซื้อมื้อน่ะเด้
บ่ เรามาแล้วก็เมื่อเลยบ่
นอนคืนหนึ่ง
แล้วก็เมื่อตื่นเช้ามาก็เมื่อ
เออเรามาเวียกเด้เบิดเลย
ก็เลยแวะมาหา มาหายาย ให้ซื้อเสือตะเคียน ซื้อเสือตะเคียน
ซื้อบ่แห้ง
ซื้อเบิดแล้วบ่
ซื้อเลย
ว่าก็บ่จักตากแข้งตากขา บ่จักงะบ่จักแงะ
ได้ยินว่าปะว่า ฮือ ฮือจะเป็นฮือค่ะ กินแกงไว้เด้ เห็นไว้กินไว้
ว้าย
มารอซุปจะซื้อพี่น้องเลยบ่ได้ซื้ออีหยังหลายเพราะว่าเขาเครื่องเขาก็ได้ครบอยู่ในตลาดนะมื้อนี้เขาขายเบิดมื้อขายโอ้ยมายืนเช้าก่อนฉันอยากกินเลย
กินน้ำแน่
ตะวันเดะ
ใช้ไปถืออันนั้นนะ
ตะวันเดะ
โอ้
นี่เด้กินตัวนี้นะบ่ มันสิเหี่ยมื้อเรือนยังกินยังกิน
ลงมาเลาะซื่อๆพี่น้องเอ้ย
โอ้
ห้องตะวันเดะ
คนน่ะหลายหลายแต่ว่าก็เจ้ามา
หอมพี่น้องเอ้ยมาไว้กับอันนี้
มาแต่เว้นแต่
กินขนมยังบ่พอได้ขึ้นจากซื้อมันงาม
อิหยัง
ซื้อมาใส่บาตรมันใส่ดีห่อกา
เออ มื้อหนาวยังซื้อซื้อกินได้
ซื้อมาไว้ใส่บาตร
คิดอยากเลยซื้อกิน
ซื้อวุ้นช่วยเดือน
เออ เพราะว่าหมากไม้อิหยังเราก็มีครบเรียบร้อยแล้ว
บางไม้ก็อันลุงเปน้องมะนาวซื้อหายมือน่ะเด้
อืม
ก็เลยบ่ได้ซื้ออีหยัง โอ้ยแม่แกบ่ได้เลยผ่าแกแนวใด
ฮะ เราเอาอันนั้นเราเอามีดเจาะอยู่เรือน
แกบ่ได้แกอยู่เฮือนไป เบิดปัญญาบัดนี้
เด้เขาเจ้าบ่มีมีดบ่น่ะในร้านเขาเจ้า
เฮานะกัดเฮา
มีมีตาใดในหาด
เอาจำเริ่มเริ่มเริ่มเอานี่บ่ซัก
ฮะ
มีมีตาใด
เราบ่ให้เลาตัดให้แต่อยู่ร้าน
เพิ่นบ่ได้ให้เราตัดให้
เออ
พ่อแกยังลีตอนนั้นกาเราเราเอามีตาให้เขา
ไอ้โน่ซักเอาแขวซับให้ ไอ้โน่ ไอ้โน่แล้วแขวแหลมบ่ ได้บ่บัด
ระวังมันจั่ว
บ่ได้ อ่าจะนำมันก็เฮีย
หล่นถิ่ม
เชื่อได้เลยจะให้มันกินเฮีย พ่อได้จ้ะ บ่มีมันมีแต่บัว จะเหม็นซะ โอ้ทุกคนลง ทุกคนลงมาซื้อขนม
เบิ่งของซื้อนะเอามานี่ดูหาม
โอ้
หาม เก็บไทย
แกจีกออกวันนี้ลูกระวังมันเฮีย
เอามา เบิดนี้แล้วเอามาบ่บ่
นี่เดบวงนี่ลูก
ของซุเพิ่นซื้อนะพี่น้อง
มันเป็น
ลงมาซื้ออยู่ตลาด
มีของไอโน่พร้อมเลยนี่นะ
กันมาซื้อขนมเลย
เออเอาถือดีๆ
บัดสี่หาที่พันใช้ได้นี่นะบริซื้อหยังนี่
มารอตลาดมื้อนี้บ่ได้ซื้อหยังเลย
อ้ายกับน้องนะสาวพันซื้อขนมนะ
แม่
เออ
แก ห้าแหละสามพัน
สู้สองคนน่ะ
สาวน้อย
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า <laughs> ว่าแบบอยากอยากอยากลิ้นพันกันแหน่หน่อยหนึ่ง ตลาดก็จะมีประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าก็เจ้าซื้อแล้วก็ขึ้นไปเบิดแล้ว เขาลงมาบ่ทันตอนคนหลาย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ่ได้